ปลูกทุเรียนนะฮะรู้สิ่งนี้เนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยก็ได้มาสวนประภาลุงปุ้มต้องบอกว่าเป็นสวนที่มีอายุเนี่ยเกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ครับผมครับใช่
เกือบสี่สิบ ปีแล้วแล้วก็เป็นสวนผมว่าเป็นสวนเดียวเลยที่ทำทวายโดยไม่ใช้สารนะครับ
ครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะรู้เรื่องการทำทวายโดยไม่ใช้สารเนี่ยก็พามาดูสิ่งสำคัญเลยที่ผมเรียกว่าน่าจะเป็นกระดุมเม็ดแรกเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
คือเรื่องต้นพันธุ์นะ
คือ
ต้นพันธุ์เนี่ยที่ดีเป็นยังไงบ้าง
คือ คือเป็นส่วนที่สำคัญ ครับก็ก็คือ
ก็ เชิญนะครับพี่ปุ้ม
ครับ อันนี้ก็อย่างที่อ่าลุงไต่เกริ่นมานะ เรื่องของกระดุมเม็ดแรกนะ ไม่ว่าคุณจะ เอาดินที่ดีมาหรือว่าจะเอาอะไรมายาที่ดีที่วิเศษวิโสถ้าเกิด
ครับ
ขั้นตอนแรกก็คือคุณไปเอาต้นกล้ามาแล้วต้นกล้าเนี่ยคุณภาพไม่ดีเดี๋ยวเราจะพาไปดูเกี่ยวเรื่องของต้นกล้าที่เราซื้อจากท้องตลาดมาทำการทดลองปลูกไว้ให้ลูกค้าได้ดูหรือว่าคนที่มาสวนจริงๆนะ
ว่าเป็นยังไง
ตอน ครับผมก็ทีนี้เราจะเห็นว่านี่คือลักษณะของทุเรียนที่เป็นแม่พันธุ์ของเราตอนนี้ก็หนึ่งในแม่พันธุ์ตอนนี้ก็หนึ่งในแม่แม่พันธุ์ที่เราคัดไว้
คืออันดับแรกคือเป็นต้นกล้าที่ไม่มีโรคท็อป
ครับครับก็จะไม่มีอาการป่วยเลยทั้งต้นนะแล้วก็
โครงสร้างดีติดลูกง่าย
ใช่ติดลูกง่ายแล้วก็ออกดอกเก่ง
ออกดอกเก่ง
ออกดอกเก่งก็ออกดอกเก่งโดยธรรมชาติของเขานะแล้วก็ติดลูกก็คือติดลูกง่ายโดยธรรมชาติของเขาแล้วก็มีความแข็งแรงที่เป็นอ่าลักษณะเด่นเลยแล้วก็มีกิ่งก็คือกิ่งจะไม่ทิ้งกิ่ง
ไม่ทิ้งกิ่ง
ครับบางคนบอกว่า
แล้วก็มีโครงสร้างกิ่งอย่างก็คือเป็นกิ่งแท้เยอะ
ครับ ครับกิ่งกิ่งแท้ก็คือจะเห็นว่าเนี่ยทุเรียนเนี่ยจะเป็นกิ่งแท้กับทั้งต้นและมีลูกเกือบทุกกิ่งนั่นก็คือลักษณะของเขา
กิ่งแท้เนี่ยดูลักษณะยังไงครับดูกิ่งแท้เนี่ยคือ
ครับก็จะเห็นว่าลักษณะของกิ่งเนี่ยที่เป็นกิ่งแท้เนี่ยกิ่งมันจะไม่ลงลงข้างล่างนะกิ่งจะไม่ลงล่างใช่นั่นคือลักษณะหนึ่งแต่ลักษณะตัวที่เด่นขึ้นมาก็อย่างเช่นอ่าเรา
คือมันจะไม่ห้อยลงอย่างนี้ใช่ไหม ต้นไหน
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวมุกไปเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามุฟเลยใช่ไหม
ได้ได้ได้
โอเคโอเค
ได้ค่ะ
อ่าอันนี้นะ นี่คือลักษณะของกิ่งกิ่งแท้นะจะเห็นว่ามันออกมาจากต้น มันออกมาจากต้นของเขาไม่ใช่เป็นแค่กิ่งที่เอาไปเสียบเสียบไว้เหมือนกับว่าไปไปแปะไว้ข้างต้นน่ะนะแล้วต้องไม่เป็นเบ้า
อืมนี่
ถ้าเป็นเบ้าเนี่ยเขาเรียกกิ่งแทงยอด
อ๋อนี่กิ่งแท้เฉียงขึ้น
ครับครับผมครับคุณแต่ครับอันนี้ก็คือว่ามันเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะคือลักษณะโครงสร้างที่แข็งแรงสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าตรงนี้เป็นบ่อเคยเคยเห็นไหม
อืม อ่าเคยเห็นเคยเห็นเป็นบ่อเป็นเบ้าลงไป
ครับ ไอ อันนั้นลักษณะของกิ่งแทงยอด อันนั้นบอกได้เลยว่าเป็นลักษณะกิ่งแทงยอดก็จะหนีบๆนะอันนั้นถ้าเจอตั้งแต่เล็กต้องตัดทิ้ง
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้นพันธุ์ดีไปนี่เนี่ยปัญหาเรื่องโรค
ครับ
ปัญหาเรื่องปลูกและบางคน
ครับ
เจอกิ่งอ่อนกิ่งโค้งก็จะไม่เจอน้อย
ครับเพราะว่า วิธีการในการเลือกกิ่งยอดที่ไปขยายพันธุ์เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ที่ทำพวกข้ามหมวดเนี่ยอยู่ในวงการทุเรียนแล้วเราจะรู้เลยว่า
ครับ
ต้องเอาส่วนไหนของทุเรียนไปขยายพันธุ์
ใช่เพราะว่าการเลือกจุดเอาก็สำคัญนะฮะเพราะอย่างสวนพี่ปุ้มเนี่ยคือ
ครับ ครับ
พี่ปุ้มทำมาวิจัยมาน่าจะหลายสิบปีแล้วนะฮะ
ครับก็ก็คนแรกที่เข้ามาพูดตั้งตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะทางคุณปิจินนะอยู่ระยองก็ได้พูดบอกว่าเออเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องอ่าครับ
ยอดปลายใบยอดแหนงเพราะว่าเราไปเสียบแล้วเนี่ยให้ทรงให้ผลแตกต่างกันแม้แต่ในต้นเดียวกัน
อ่า ครับ แตกต่างกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นต้นอ่าที่เราเอามาทำไมแปลงนี้มีลักษณะทรงพุ่มแบบนี้เนี่ยผมเป็นคนที่เป็นคนสมัยก่อนคือทุกต้นน่ะนะคือพอเขาพูดมาเขาบอกว่าให้เอากิ่งด้านอ่ากิ่งภายนอกที่มันสะสมอาหารได้ดีและข้อใบถี่
ครับ อ่า
ข้อใบถี่นี่มันหมายถึงจำนวนกิ่งที่เยอะ
อ๋อใช่
ก็จะเห็นว่าลูกกล้าต้นพันธุ์ของสวนป้าพาที่เอาไปปลูกเนี่ยกิ่งเยอะหมด
อื
แล้วถ้ากิ่งเยอะเนี่ยมันมีข้อดีตรงไหนคุณสามารถตัดและเลือกไว้ตามความพอใจของคุณที่อยากได้เลยนั่นคือสิ่ง
ม แสดงว่าที่ทำมาเนี่ยเอายอดปลายกิ่งดีที่สุด
ครับ
ในการคงสภาพของลักษณะ
ครับใช่ครับ
ต้นที่เอามา
ครับอันนี้ก็จะมีร่องรอยการเอายอดที่เราใช้ยอดไปส่งลูกค้าจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีการตัดปลายกิ่งเอาไปส่งลูกค้า ครับ
ก็
ก็จะเห็นว่า ลักษณะทำไมอ่ะแล้วทำไมถึงต้องเอาต้นนี้ก็ต้นนี้ก็ลองดูนะทางลุงต่ายลอง <laughs> ลองเลยดูนะว่า
ครับ
ประมาณไหนนะดูดูนะแล้วก็จะเห็นว่า
ก็ นี่ถ้าเกิดว่าแพงขึ้นไปดูเนี่ยตอนนี้บนต้นเนี่ย ดกมากนะที่สำคัญอย่างที่บอกว่านี่เป็นวันที่วันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ อ่า ครับ
พฤศจิกาหกห้าซึ่งไม่ใช่ฤดูของทุเรียนนะครับโดยปกติแต่ที่นี่เนี่ยทำออกได้โดยไม่ใช้สารนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ลูกเต็มต้นเลย
อ่า
นะครับลูกเต็มต้นเลย
ทีนี้ เรื่องของการทำทุเรียนที่อ่าจะให้ออกลูกโดยไม่ใช้สารเนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือคุณภาพของดินของคุณต้องได้อย่างที่สองก็คือคุณจะต้องอ่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของทุเรียนมาระยะหนึ่งแล้ว
อืม
จะไม่แนะนำมือใหม่เข้าไปทำเพราะว่าทำไปเสร็จแล้วไม่สำเร็จแล้วคุณจะเสียเงินเปล่าๆเสียเวลาด้วยและเสียโอกาสในการใช้เงินด้วยเพราะว่าเงินหายไป
สำเร็จ
<laughs> การทำทุเรียนที่ไม่ออกนะฮะ ก็ก็จะเห็นว่าที่นี่เราทุเรียนของเราเนี่ยเว้นกิ่งแบบนี้เอาไว้จะเห็นว่าเป็นกิ่งคงแบบเนี้ย อ่าหลายคนอาจจะบอกว่าเออนี่เว้นเว้นอย่างนี้มันมีประโยชน์อะไรก็จะให้ลุงต่ายทางดูทางต้นนู้นนะ
เออ ครับ
มันให้ผลผลิตได้นะมันให้ผลผลิตได้ก็จะเห็นว่ามีอยู่หลายต้นที่ให้ผลผลิตนู้นนะ
อืมใช่กิ่งธงเนี่ยถ้าเกิดเขาใหญ่
เห็นไหม <laughs> อันนี้ก็คือหนึ่ง
ถ้าเกิดมีกิ่งเขาใหญ่แล้วเนี่ยเขาให้ผลผลิตได้ในกิ่งธงนี้
ครับอันนี้ก็ตอนนี้ก็ก็ให้ผลผลิตอันนี้ก็ในนี่ที่ส่วนที่เราเก็บ
อื
ผลผลิตไปเมื่อตอนอ่าปีที่แล้วนะ
ม อื
ปีที่แล้ว
ม
นี่ก็เป็นหนึ่งในจำนวนลักษณะของของแม่พันธุ์ซึ่งซึ่งก็จะมีอ่าอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งต้นทุเรียนทั้งสวน
อืม
ที่มีจำนวนมากขนาดที่ว่าเป็นเป็นพันต้นเนี่ยแต่เราไม่ได้เลือกใช้ได้หมดนะเลือกได้อยู่ประมาณสามสี่สิบต้นเองนะไม่ได้ได้ทุกต้นหมูต้นไหนก็ได้เราจะดูดูอย่างนี้ก็อย่างเงี้ยจะเห็นว่าเนี่ยลุงลุงต่ายลองดูว่าต้นนี้เขามี
ได้ทรงดี
ที่น้องมูฟให้
เคยประวัติเคยเจ็บป่วยไหมเขามีบาดแผลมีร่องรอยอะไรเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาไม่มีเลยครับจะไม่มีเลย
ใช่ฮะ ไม่มีเลย แล้วที่ที่เห็นเนี่ยจะ สมบูรณ์มากนะ
ครับก็จะไม่มีการเจ็บป่วยแล้วก็มีกิ่งที่คือมีกิ่งอยู่ตลอดทั้งต้นโดยที่เขาไม่เขาไม่ทิ้งกิ่งใดๆออกไปเลยนะอันนี้ก็คือลักษณะที่เราจะต้องเลือกเขา
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยกิ่งมันก็ บอกว่าระยะนี้ขึ้นได้ไหม
นี่ดูดูได้เนี่ยนะ
ครับก็จะเห็นได้ว่าไม่มีร่องรอยการทำแผลไม่มีถ้าต้นไหนต้องป่วยเราก็จะคัดออก หรือว่าต้นไหนที่มันเคยป่วยเราก็ไม่เอานะเราไม่เอาถึงแม้ว่าเขาจะเคยมีประวัติดีเด่นมายังไงก็
อืม ไม่เอา
ไม่เอาครับ
ไม่เอา
อันนี้ก็เราก็จะ
อายุมากไม่มากดูได้นะ ดูได้นะ
<laughs>
ใครไม่เคยเห็นทุเรียนเหมือนป่าดงดิบที่สวนประภามาดูได้นะครับ
ครับครับต่อมาเรื่องของการวิธีการปลูก
หนึ่งกล่องจะมีหนึ่งลูกนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
จะเห็นว่าของที่เนี่ยนะผมได้ดับแต่งรากตั้งแต่วันที่ปลูกเลย
เราจะจัดทุเรียนประมาณต้นเดือนหน้านะคะประมาณวันที่ห้าถึงวันที่สิบนะคะ
นี่ก็คือเป็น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 ทุเรียนชุดแรกที่
สามารถ
ก่อนหน้านี้ที่เราสร้างมาสองสามแปลงเนี่ยเราไม่เคยปลูกไม่เคย
สั่งซื้อได้เลยนะคะ
ดับแต่งราก
เหรอ
แต่ตอนนี้มารุ่นนี้รุ่นนี้ทั้งแปลงเลยดับแต่งรากทีละต้น
คือตอนคือคือตอนลงก็ตกจุดถึงก็จับเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับจัดเลยคือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าตัดแต่เฉพาะรากด้านล่างจริงๆแล้วไม่พอนะคุณจะต้องเอาดินมารองแล้วก็เอารากเนี่ยรากฝอยเนี่ยมาจับเรียงหามุมเลยนะก็จะเห็นว่าที่นี่ทุกต้นจะเป็นเหมือนเหมือนกันหมดเลย
อืม อื
นะ
ม
เอ่อตอนนี้ดูดูเหมือนว่าเราจะติด
ตอนนี้ฝน
ต้อง
ขัดจังหวะ
ตอนนี้ฝนตกหนักมากค่ะ
ต้อง
ตอนนี้
ก็ ฝนตกนะเดี๋ยวก็คงจะจบแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปคุยกันในที่ร่มดีกว่านะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ